มาครับ กินข้าวนำแม่บ้านผมครับ ผมบ่หิว ผมไปกิน ผมก็กินข้าว 5 โมง มื้อนี้มันหนาว ผมเลยฮักแม่บ้านผมจักหน่อย <laughs> มันหนาวครับ มันหนาว ผู้เฒ่าหยอกกันครับ ผู้เฒ่าหยอกกัน อย่าอิจฉานะครับเด้อ จั่งซี้ล่ะ แม่บ้านผมเป็นตาฮักจั่งซี้ล่ะ ครับ ยามเราบ่จ่ม <laughs> แต่ยามเราจ่ม เจ็ดมื้อเจ็ดคืนก็บ่ซ้ำความเก่าดอกครับ โอ้ มีหลายแนวตัวเองนะ อันนั้นต้มปลาครับนี่ แกงปลา
แกงปลาใส่ไข่มดแดง
แกงปลาใส่ไข่มดแดง สารวานี่ลวกผัก
แล้วผักบวบเก็บมื้อหั่น
ลวกผักบวบเก็บมาหั่นครับ อันนี้แม่ง
แจ่วใส่ปลา
แจ่วใส่ปลานะครับนี่ โอ้ แซ่บนี่ นี่ จิ้มผมนี่ อันนี้ปลาแดกบอง อันนี้เอาจะกลางให้แมวนะครับเดี๋ยวนี้ โอ้ ลืมให้สมาชิกบ้านผม ลืมแมวก่อนนะ สมาชิกบ้านผม ไปนอนอยู่ผมน่วมผมคืนนี่ <laughs> เราหนาว เดี๋ยวนะครับ ผู้เฒ่าหยอกกัน ยิจฉาบ่ มาครับ มากินข้าวนำกันครับ หนาวมาก ขึ้นฮอดเมียนี่บาดนี่ คันฮ้อนมาไปมัดมือเด้ผม เป็นบ้ายังวะ
บ้าดีกว่านะ อ้าว เว้าดู
<laughs> บอกว่าอยาก
ความเว้าดู
บอกดูตัวเห็นอันนี้มากเลย แต่ขี้เคียมก็ยังนี่ เจ๊ขี้เตอร์มาเป็นบ้า ทั้งเหยียบทั้งฟ้อนทั้งลำทั้งไห้ทั้งฮ้องทั้งร้องเพลง โอ้ บังคับคนเฮ็ดได้จุแนวก็ยังวะ คักกันแท้ กินซะ บ่อยากหรอก เพราะถึง 5 โมง <laughs> ไผทอดไปลูก